สำหรับช่วงของข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ก็คือสิบ่เกินข่าวออนออนไลน์นะครับกลโกงออนไลน์นี่โอ้น่ากลัวอีหลีครับช่วงนี้สำหรับออนไลน์เฮาเนาะ บางเทื่อก็ อ่าจนหมู่โทรมาก็บ่กล้ารับก็มีมีธุระปะปังสำคัญก็บ่กล้ารับก็มีบางเทื่อผู้ลางคนโทรมาก็บ่ทันเว้าเด้ <laughs> ค่าหาสายโทรศัพท์อยู่บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็ค่าหาอ่า อันบลูทูธอยู่จั่งซี้นะบัดนี้ผู้ที่รับอยู่ก็ห่วยคือบ่เว้าจักเทื่อน่ะห่วยมันแม่นบ่ล่ะก็ลบถิ้มไปจั่งซี้นะนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางกอรมนก็เลย จังหวัดขอนแก่นก็ติวเข้มในบัดนี้ความรู้เท่าทันกลโกงออนไลน์เอามาฟังกันครับเกี่ยวกับเรื่องของกอรมนในจังหวัดขอนแก่น จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินในหัวข้อรู้เท่ากลโกงออนไลน์เพื่อให้ทุกคนทุกภาคส่วนได้มีส่วนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์และภัยคุกคามเฉพาะกิจกรณี เฉพาะกรณีของด้านความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สิน และก็ให้คำแนะนำและก็ติดตามในการบูรณาการเสริมสร้างให้กับทุกภาคส่วน ในพื้นที่ให้มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ และก็ภัยคุกคามทางไซเบอร์และก็ ที่มีภัยคุกคามอยู่ณตอนนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมขอนแก่นโฮเทลจังหวัดขอนแก่นนะสำหรับ ช่วงนี้ก็มีการจัดงานจัดกิจกรรมกันหลายตัวโรงแรมขอนแก่นโฮเทลเนี่ย พัน เอกสุรพงษ์ยอดอินรองผอ.รมน.จังหวัดขอนแก่น ทอให้การต้อนรับนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น รองผอ.รมน.จังหวัดขอนแก่นพอ ในโอกาสเดินทางเป็นประธานในพิธีการเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการของช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ให้การต้อนรับ พลโทบุญศิลป์ พาดกลางมทนสองรองผอ.รมน.ภาคสอง วงเล็บหนึ่ง เดินทางมาตรวจติดตามสังเกตการณ์และการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการต้อนรับและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่กอรมนจังหวัดขอนแก่น ทางด้าน พลเอก สุรพงษ์พันเอกไหมบ่แม่นสุพลเอกพันเอกสุรพงษ์ยอดอินรองผอ.รมนจังหวัดขอนแก่นทอได้บอกให้ฟังสิครับว่าการประชุมในครั้งนี้ในหัวข้อรู้เท่าทันกลโกงของออนไลน์เนี่ยนะมีวิทยากรจาก ตำรวจภาคสี่ ในการบรรยายให้ความรู้วัตถุประสงค์ในการจัด ประชุมในครั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจในเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์และก็ภัยคุกคามเฉพาะกรณีด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้คำแนะนำและก็ติดตามในการบูรณาการเสริมสร้าง ให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ ให้มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์และก็ภัยคุกคามทางไซเบอร์และก็ภัยคุกคามเฉพาะกรณีมันมีมันมีอันภัยทางไซเบอร์พร้อมนี่บัดนี้พร้อมกับอันเป็นเป็นกรณีกรณีไปนะเป็นเกี่ยวกับเฉพาะกรณีนะบ่แม่นแต่เฉพาะอ่านี่อาจจะเป็นไซเบอร์ตั้งตอนแรกก็คือหมายว่าอาจจะโทรมาหลอกลวงก่อนแล้วก็ติดตามแล้วก็ฮู้จักกันไปก็ตัวกันไปตัวกันมาจังซี่นะอ่าเป็นเสียทรัพย์สินเสีย อ่าความเป็นส่วนตัวเสียบ้านเสียเรือนก็มีได้ผู้ลงคนก็ได้ ในด้านความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินแล้วก็เสริมสร้างทั้งภาคส่วนของความมีส่วนตระหนักรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์เกี่ยวกับภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและก็เสริมสร้างให้ทุกภาคส่วน มีที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและก็ป้องกันแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงมีผลต่อการปฏิบัติ แล้วก็ ผู้ที่ได้รับการอบรมได้รับความรู้ประสบการณ์และก็แนวทางในการปฏิบัติที่มีประโยชน์ สามารถนำความรู้ไป รับใช้และไปปรับขยายในพื้นที่ที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานในโอกาสต่อไปนะครับเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจและก็ติวเข้มในโลกออนไลน์สำหรับ คนที่ไปอบรมในครั้งนี้ก็สามารถไปใส่ในส่วนของหน่วยงานของเจ้าของนะครับ ในโอกาสต่อไปในหรือว่าครอบครัวของเจ้าของในชีวิตของเจ้าของก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของ คุณชูไทยวงศ์บุญมีนะครับส่งมา เกี่ยวกับเรื่องของ ภัยจากไซเบอร์ออนไลน์นะครับ